สัมมาวาจา คือการพูดที่ถูกต้องชอบธรรม คือวจีสุจริต4 คือเว้นจากวจีทุจริต4 วจีทุจริต4 ได้แก่ 1. ผรุสวาท คือคำกล่าวเท็จโดยตรง ข้อเท็จเป็นแบบไหน ก็กล่าวคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง 2. ปิสุณาวาจา คือการกล่าวส่อเสียด คือการนำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้น หรือนำความข้างโน้นมาบอกข้างนี้ แล้วให้ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกัน หรือสร้างความวุ่นวายให้กับทั้งสองฝ่าย หรือส่อเสียดกันไปมา 3. ผรุสวาท คือการกล่าวคำหยาบ คำหยาบคำด่าที่มันกระทบกัน ได้แก่ ด่ากระทบโคตร กระทบตระกูล กระทบอาชีพ กระทบรูปร่างหน้าตา กระทบโรคภัยไข้เจ็บ กระทบชาติ กระทบชื่อ กระทบศิลปะ ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง กระทบกิเลสความอยากตัณหา กระทบอาบัติความผิดทางวินัย 4. สัมผัปปลาปะ คือการพูดเพ้อเจ้อ หรือพูดไร้สาระ ไร้เหตุผล พูดไม่มีประโยชน์